ถือบอมอยู่นะ
ได้
ล็อกยาวเนี่ย
เพิ่งรู้ว่าแบบว่าบอมอะมันควงได้ไหม เนี่ยควง เอ้าไม่เห็นควงเลย
โอ้มึงดูเพื่อนเราทะลุเฮ้ยข้างบนมี นี่มันโดนรีเฟกกู เฮ้ยเคลียร์กันเข้าไป่
นี ไอ้บอมควง บอมควงเฉย
ไอเคลียร์แล้วไปเลย
เดี๋ยวขอควงบอมกัน
ไอเคลียร์แล้วไปเลยไอเคลียร์แล้วไปเลยไอเคลียร์แล้วไปเลย
เดิน
ผมมาก
มีแฟดนะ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 
ไปทางขวาตัวนึง เดินไปทางขวาสุดตัวนึง
มีแฟดให้ เคลียร์
มองไม่เห็นอะไรเลย
ปาระเบิดติด โอ้โห
มันยัดเข้ามาไอ้เฮีย
กูไปแล้วไก่ปูกูไปก่อน
การหน้ามึงตัวนึง
โอเคพี่
ใต้ตีนอะ
ไก่ปู
ทิ้งสุด ทิ้งสุดไม่สนเพื่อนอุ้ยมาแล้วไปวาง
อุ้ย เนี่ยยิงเอเคไม่ได้เลยวะ
ไก่ปูกูเกิด
เฮีย กูจะปาแฟดไอ้นินจาไม่มาบังกู
ไปแพนเถอะโอ้ย
แฟด
เผื่อมีตัวเฝ้าเผื่อมีตัวเฝ้า
บอกว่า 3ตัวอยู่นู้นบอก3ตัวอยู่นู้นเนาะ
มึงแพนระเบิดไปแล้วมั้งเนี่ยป่านเนี่ย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เขาน่าจะมาถึง
ใจเย็น
ดู
แล้ว
record ยังไอ้การ record ยัง
เลยขอละ
โอเค
ปังแสบตาซะวะนี่
3 2 1
นี่แล้วกูเชื่อพี่กูด้วย
ขาวเลย
อะไรอ่ะ
ปืนไม่สู้ระยะไกลวะ มีสโมก
สปอกดัก
เอาว่าบอก เป็นไงล่ะไอ้สัตว์ ชอบโครงค้าง
มึงรู้ใช่ไหมไอ้สัตว์มึงรู้แต่มึงไม่พูดใช่ไหม
กูก็บอกอยู่ว่าให้เดินตรงเนี้ยมันมีคนตลอดไม่ฟังไอ้เหี้ย
ทำไม มึงเป็นคนแบบนี้วะ
วิ่งเข้าไป
โอ้ยแบบ
ไม่เข็ดไม่หลาบ
อยู่สแควร์อยู่สแควร์ หน้าพี่หน้าพี่
ไข่มาดันหลังกูวะ
มีตัวหนึ่งนะ
มาทำเหี้ยอะไรนี้ลงไปเดี๋ยวกูเล่นข้างบนเอง
โอเคโอเค โอเค
ไปมันเกะกะไอ้กัส
โอเคโอเค
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
สองตัวเลยสองตัวแล้วครบแล้ว ยังไม่ครบไข่ตัว
เดี๋ยวมึงก็ตายไอ้เหี้ย
แล้วไหมโว้ย
เฮ้ยมุมนี้เห็นปืน เห็นปืน
มึงคิดว่ากูเป็นใคร
สวย บอด ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
บอด บอดบ้าอะไรล่ะหมอ
นี่ ผิดทาง เหี้ยมาเอหมดเลย โอ้มาแล้ว
เอพี่
เออ หน้าพี่อะเต็มเลย ไม่มีใครดูประตูบีครับ รออยู่รออยู่
โอเคมี Cypher อยู่
ไซเฟอร์มีกล้องปะ แท็บแตกยัง
น่าจะมีกั้ง
อ่ะไม่ใช่ หายไปไหน จุดหน้าพี่
เอ๊ะไปไหนวะ
ทำขี้อะไรไม่ไปหลบในห้องน้ำไอ้สัตว์ เปิดประตูในห้องน้ำเล่นอ่ะอยู่ฐานมันอ่ะรอเลย ไม่ต้องนี้เลย แม่งเปิดประตูในห้องน้ำเล่นเฉย อยู่ฐานมันนะ นี่
พรทับว่ะเหลือตัวตึง
มาแล้ว เช็คในห้องน้ำดิ ตายแล้ว นมอยู่นู่นแล้วอยู่กับเพื่อนแล้ว8 วิ วางไม่ทันแล้ว
อย่าเพิ่งรู้ว่าห้องน้ำเข้าได้โคตรเท่เลยอ่ะ
เหี้ยก็หลบในห้องน้ำ2 ตัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย <laughs> เหี้ยโคตรเท่เลย
โอ้ยแม่งซื้อสู้ไอ้สัตว์โอ้โหแล้วยิงคมชิบหายตูตี วิ่งยิงแม่งยังเข้าหัว
พรทับป่วยอ่ะ
นี่ แล้วก็ โอ้โหแม่งกาทามมิ่งโคตรดี โอ้ย โอ้ย หาไว้หมด มึงดู
ฮะ อะไรอ่ะ
มุมไหนยิงฟรีอ่ะมุมนี้อ่ะ
ยังอยู่นะเออะ
ดักบีให้อยู่ เล่นเนียนบี
เสียงอยู่หน้าเอตัว
มาบีมาบีมาบีวิ่งข้างบนมาแล้ว
โอเค
อ่ะไม่ใช่นี่หว่า
อ้าว
แล้วเสียงใครวะ
น่าจะมีอีกตัว
เฮ้ยหน้ากูหน้ากู อือหือ เฮียหลบไม่ทัน
ไหน อันหนึ่งอยู่ไหนอยู่เอเหรอ
ซีทีมันซีทีมัน ปล่อยก็ได้ออฟ
เฮ้ยกูเอง
ไปดูบอมก็ได้ไปดูบอมก็ได้
กูให้วันแท็บมันอะ
เนี่ยบอมหน้ามึงมันเก็บไปแล้วเหรอ
มีปืนเหลือปะ
เข้าพร้อมกันเนี่ยยังไงมันก็โดนไหนโง่นะ
มีโอพี
ในนี้เปล่าวะ
ต้องศพกูเมื่อกี้
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้กูหลอนเสียงใครวะข้างบน
ไม่ได้เปลี่ยน
<laughs>
งงเปิด หน้าบี
หน้าหี
โอ้
ไอ้การ์ดอะไร
เฮ้ยเฮ้ยโทษที
เออ
ไปมิดดิน้อง ช่วยเอ็กเล่นมิดอะ
จริง
ทำไมกด control ไม่ได้วะมันกดแบบรัวๆไม่ได้เหมือนวาโลไอ้เหี้ย
ขึ้นมาบนน้องชาย เฮ้ยมาจริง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 
เฮ้ยมามิดมาตัวนึง โอ้
เฮ้ยจริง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 บีเยอะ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 
โอเค
ไม่ต้องโยกมานะไอหนึ่งมึงเฝ้าบอมเลยการ์ดมาแล้วหน้ามึง
โยกได้ใช่เธอ
มึงตายกูปาระเบิดเลย
โอเค
ให้กูช่วยปะ
ช่วยช่วย
เดี๋ยวรอให้
มันไม่เข้าเหรอ
มันเล่นช้าดิ มันจะเข้ามิดไปหาพวกหนึ่ง
เอมีคนตายอ่ะมันอาจจะโยกไปเอ
มันหลุดมันหลุด
อะไรอ
ให้กูไปดูมิด
มิดมาปะ มีมิดปะ มันกระโดดขึ้นบ้านเราปะเนี่ย
มิดได้น็อตตายนี่
เล่นช้าโพด
มันรู้ว่าเราชอบดันไงช่วงแรก หน้าพี่ฮะ อ๋อ
มิดตัว
โอเค
no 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 watching A
ไม่มีใครดูเอเชย ไม่มีไง ไอหนึ่งไปมิดหนึ่ง
ได้ได้
มาปะน็อต
ไม่มาเอเอ้า
หลุด
เจอมันเหี้ยบีมั้งน่าจะบี
บีเหรอ ไอ้น็อตได้ไปเลยพี่ไปซ้อนในการ์ด
ลง under ไปนะ
ไอหนึ่งดูมิดให้อยู่
เฮ้ยมันหลุดอีกแล้ว ขาผม
มันอยู่บ้านปะนะ มันอยู่บ้านไอ้เหี้ย
เอ
เอ โอ้เฮียวางเฉย
การมึงอย่ายิงมั่วบางทีกูไม่รู้ว่าเพื่อนหรือศัตรู
อยู่ซีทีตัวนึงนะซีทีตัวนึงนะ สวย ตัวท้ายอยู่ซีทีตัวท้ายอยู่ซีที
เดี๋ยวกูกู้ให้เดี๋ยวกูกู้ให้ไปเล่นไปเล่นไปเล่น โอ้ ยิงทะลุมาโดนกูเฉยแม่เยส
report ดิ
ไอการล้างแค้นให้กู
เฮ้ยปืนนี้แรง เออเม็ดเดียวเท่านั้น
การจัดการล้างแค้นให้กู
มีด
มันทำกูไอ้เหี้ยเนี่ย
นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
อย่าทำเพื่อนกูเหรอไอ้สัส ลงไปนอนลงไปนอน
ลงไปเนาะ
มันลงไปนอนมึงอ่ะเดี๋ยวได้ไปนอนจริงไอ้เหี้ย โดนแบนครึ่งชั่วโมง
โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
กดไลค์ไม่นะไอ้สัตว์